สำรวจปลาได้สำรวจปลาแล้วนี่คนสำรวจปลา
ไม่เห็นใหญ่อยู่นี่จ้ะ
พี่น้อง คนสำรวจปลาได้พี่น้อง
อ้าวคนนั้นเขายืนยัง
เขตสงวนหวงห้ามเนาะ
งูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลย
ฮะ
งูเหลือม นี่ไปทางนู้นด้วยแหละเนี่ยนะเดิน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 
ระวังนะ
โอ้ตัวแม่งพี่เอ
ตอนนี้กำลังเจองูหลวมครับ
เออ ไปแล้ว เออมันอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวๆๆกำลังไปหัน
งูเหลือมครับงูเหลือมงูตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ตุยเกือบเหยียบมัน
ไม่ต้องกลับแล้วไปเลยครับพี่
เฮ้ยมันไปแล้วมันกำลังสิลงน้ำไอ้บ่หัน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งน้ำฝั่งน้ำ
ไปฝั่งนู้นล่ะ งูเหลือมงูเหลือมครับ
เนี่ยเนี่ยไงไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยตีงอยู่เนี่ยพี่
หมอบอกผม
มันมันนอนตรงนี้อ่ะเกือบเหยียบไปแล้ว
มันนอนอยู่ตรงนี้น่ะ
ตุยเกือบเหยียบมัน
ดีนะไม่เหยียบกัดเลย
ไปไหนอ่ะ
จะลงน้ำแล้ว
ไปเลยครับเขาเขาไม่ทำมันเราก็เห็นบ่อยไม่ใช่เหรอไป
ลงเลย
โอ้ไม่ใช่หรอกพี่ ผมไม่ไปพี่
ไป เราเขาไม่ทำอะไรเรา เราเห็นบ่อยแล้วนี่
พี่ไปก่อนเลย
ไม่โดนมันอยู่ฝั่งนี้ มันเดินเดินฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
งูเหลือมใหญ่ครับ
ที่ยืนอยู่พอดีเลย
ระว่างไหนระว่างไหน
ไม่ไม่ไม่งูเหลือมมันไม่นี่หรอกครับเขาไม่ยุ่งกับเราหรอก โอ้โหเลยกี่ปล่อยกี่ ปล่อยกี่ตัวแล้ว
เฮ้ย
ปล่อยไม่รู้กี่ตัวแล้วไปแล้วเขาได้ยินเสียงป่าเขาก็เพ่นแล้ว
วิ่งไปแล้วครับวิ่งครับคนหนึ่งครับ คนที่สองกำลังไปครับ
โอ้เบลเลอร์นี่
อุ้ยวันนั้นก็ตัวเดียวกันนั่นแหละที่มันขึ้นไปลานจอดเนี่ย นอนขดอยู่ลานจอดใต้ต้นมะม่วงอ่ะ
นี่คนคนนี่ผมยืนอย่างนี้คนนั้นเหยียบตรงนี้ปุ๊บมันเหลือออกมาหูตัวแม่ง
ใช่ไง
เหลืองอ๋อยมึง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
วิ่งไปแล้วครับ เจองูหลวมวิ่งเลยครับ
อะไร
ดุกดุกอ่ะ
ลงน้ำนะ เห็นมันตีงตรงนี้
ไม้ยาวๆก็ไปตัดมา
เดี๋ยวอยู่นั่นแหละ ไปเหยียบมันเดี๋ยวมันกัดเข้าไง
ใช่ครับ